TakleeGenesis ภาพยนตร์ไซไฟสัญชาติไทยแห่งปี
อลังการเต็มตาเต็มอารมณ์ถึงพริกถึงขิง
ตระการตา CG
พูดถึง CG นะโหระดับฮอลลีวูดบอกเลยเนียนกริบ
ฉันแค่อยากจะช่วยคนที่ฉันรักแค่นั้นเอง เธอฝากความหวังไว้ที่ฉันเกินไปแล้ว
หนังไทยไปอีกเลเวลนึงแล้วครับจำกัดความว่าจินตนาการไม่มีขอบเขตในเรื่องนี้ของจริงเลยครับผม
หนังมันไปไกลมาก มันบ้ามากระห่ำมาก
อย่าเรียกว่าความทะเยอทะยาน ให้เรียกว่าความกล้าหาญที่สุดของหนังไทยแล้ว
TakleeGenesis ผมว่ามันจะลบทุกคำพูดที่คนไทยสามารถแบบดูถูกหนังไทยหรืออะไรได้ว่าเฮ้ยหนังไทยทำได้แล้ว
ทางเดียวที่เราทำได้ คือเราต้องเล่นเกมนี้ไปจนจบ
เรื่องราวแต่ละอย่างคือแบบว่าคาดการณ์และคาดเดาไม่ได้ด้วย
เนื้อเรื่องแบบเข้มข้นมาก ถ้าพลาดไปแค่แบบแป๊บเดียวคือแบบ
ตามไม่ทันแล้ว
ใช่แบบพลาดเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนไทยเราจะทำได้มากขนาดนี้แล้วก็เก่งขนาดนี้
ไม่ต้องคิดเลยว่านี่คืออะไรมาดูเรื่องนี้เราต้องดูจริง
ๆ และยิ่งดูใน IMAX คุณจะเห็นเต็มตามากขึ้นครับผม เป็น 2 ชั่วโมงครึ่งที่แบบเต็มอิ่มจริง
เอาเป็นว่าตาแตก
ว่าไปฮอลลีวูดได้เลย
จริง
อันนี้พูดตรงๆ
นี่ว่าฮอลลีวูดทำเอาจริงๆ
เหมือนดูหนังต่างประเทศแล้วเหมือนเล่นเกมเลยครับ ระดับนั้นเลยครับ
สุดยอด
สุดขั้ว
TakleeGenesis วันนี้ในโรงภาพยนตร์